ยันไม่ได้เป็นบอส บอยปกรณ์จุกอกแจงคลิปบนเวทีดิไอคอนค่ะ พระเอกชื่อดังบอยปกรณ์เปิดใจผ่านทางรายการโหนกระแส หลังปรากฏภาพเจ้าตัวกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีเหล่าดาราแถวหน้าเป็นพรีเซนเตอร์ และได้นั่งแท่นผู้บริหารดำเนินธุรกิจขายตรง สร้าง downline ขายฝันให้ประชาชนร่วมลงทุนแต่สุดท้ายขายสินค้าไม่ได้ เงินหดทุนหายจนหลายคนคิดจบชีวิตเพราะหมดตัว ที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ส่งผลกระทบในวงกว้างขณะนี้ค่ะดีบอยปกรณ์ได้เล่าว่ารู้สึกร้อนใจหลังมีผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูล รับทราบข้อมูลแล้วรู้สึกไม่ดี เลยติดต่อหนุ่มกรรชัยขอมาออกรายการ เพราะอยากออกมาชี้แจง แต่ขอเวลาเตรียมเอกสาร พอเตรียมเสร็จเรียบร้อย เมื่อเช้าเลยติดต่อขอเข้ามา เพราะยิ่งรู้สึกว่ามีผู้เสียหายออกมาพูด ยิ่งได้รับข้อมูล ยิ่งน้อย ส่วนตัวรู้จักบริษัทนี้จากการได้รับการติดต่อจากบอสพอ ซึ่งตนรู้จักในปีตอน หกสามตอนนั้นได้รับการติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเกี่ยวกับเวย์โปรตีน ในสัญญา หนึ่ง ปี พอครบสัญญา หนึ่ง ปีไม่มีการต่อสัญญา เว้นว่างไม่ทำงาน แต่ในปี หกห้า บริษัทติดต่อกลับมาใหม่ให้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอีกตัว และต้องทำสัญญาต่อปีต่อกันมาเรื่อยๆถึงปี หกเจ็ด โดยในสัญญาระบุชัดเจนว่าต้องเป็นผู้แสดงแบบสินค้า แต่ไม่มีเรื่องของโมเดลธุรกิจ หากตำรวจตรวจสอบและต้องการสัญญา ยินดีมอบให้รายละเอียดของงานคือถ่ายวิดีโอภาพนิ่ง รวมถึงกิจกรรมในการออกอีเวนต์ ออกรายการเพื่อโปรโมทสินค้า แต่บางอีเวนต์มีสคริปต์ให้พูด แต่ยืนยันว่าไม่มีการชักชวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่เคยมีการเรียกค่าตัวว่าบอสกล้ายืนยันค่ะ